เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ อ่าในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการรู้จักกับโดเมนฟรีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ซึ่งโดเมนฟรีที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือโดเมนที่มีชื่อว่า duckdns นั่นเองนะครับอ่าข้อดีของ duckdns นะครับก็คือสาสามารถทำการสร้างโดเมนนะครับได้ถึง ห้า โดเมนเลยนะครับ แล้วก็การเข้าใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับ อ่าในการเข้าใช้งานในส่วนของ duckdns นะครับ ก็ให้เราไปที่เว็บเบราว์เซอร์เสร็จแล้วเราก็พิมพ์อ่า ดับเบิลยู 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 ดัก ดี เอ็น เอส ดอท โอ อาร์ จี ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับจะเข้าอ่าในช่อง search ของ Google นะครับ โดยพิมพ์คำว่า duckdns นะครับ มันก็จะขึ้นในแถบแรกเลยนะครับ เราจะเห็น duckdns ดอท โอ อาร์ จี เลยนะครับอ่าเมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้าแรกของ duckdns แล้วนะครับ ในการเข้าใช้งานของ duckdns นะครับ เขาจะมีให้เราเลือกอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Twitter นะครับ GitHub นะครับ Reddit นะครับ แล้วก็ในปัจจุบันที่เราชอบใช้งานก็คือการ Sign In ด้วยบัญชีของ Gmail นั่นเองนะครับ ในการ Sign In ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเลือกในการ Sign In ด้วยบัญชี Google Gmail นะครับเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่เคยสมัครอย่างผมนะครับ มันจะให้เราทำการกรอกในส่วนของรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยืนยันเพื่อใช้งานนะครับ ก็มีเพียงแค่ขั้นตอนเดียวนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการกดเข้าใช้งานมาแล้วนะครับ ในส่วนของ duckdns นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างและหน้าจอแบบนี้นะครับ ในการสร้าง ดี เอ็น เอส นะครับ ก็ตามที่ผมบอกไว้นะครับ ทาง duckdns นะครับ เขาให้เราสามารถทำการสร้างโดเมนได้ถึง ห้า โดเมนนะครับอ่าอย่างเช่นที่ผมสร้างไว้ตอนนี้นะครับ ก็คือ สอง โดเมนแล้วนะครับ เราเราก็จะเห็นนะครับ สองทับห้า แบบนี้นะครับ ขั้นตอนในการสร้างโดเมนนะครับ ก็ไม่ยากเพียงแค่เรามากดในกล่องข้อความนี้นะครับ เราก็พิมพ์โดเมนของเราได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็กด add domain นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการเพิ่มโดเมนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใช้งานของ duckdns นะครับ duckdns จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เมื่อมันไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์นะครับ ที่ช่วยในการชี้ ไอ พี ที่อยู่ทางบ้านเราให้กับผู้ให้บริการ duckdns นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ ดี เอ็น เอส ที่เราได้จากผู้ให้บริการนะครับ อย่างเช่น สาม บี บี นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำมานะครับในตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่ง ไอ พี เกี่ยวกับเขาเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ หากเป็นผู้ให้บริการภายนอกนะครับ อย่างเช่น duckdns no ไอ พี นะครับ เราจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยชี้ ไอ พี นะครับ เนื่องจากนะครับ ไอ พี ที่เราได้จากผู้ให้บริการนะครับ มันจะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับโดยการเปลี่ยน ไอ พี ของผู้ให้บริการแต่ละค่ายนะครับ มันก็จะไม่เท่ากันนะครับแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อ ไอ พี เปลี่ยนนะครับ แล้วเราจะชี้ ไอ พี จากทางบ้านนะครับ มาให้ duckdns อย่างไรนะครับในการใช้งานของ duckdns นะครับ มันก็จะมีในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็ให้เราเลือกที่ Install นะครับ ในการตั้งค่าในการชี้ ไอ พี นะครับ ให้กับ Duck DNS นะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Linux นะครับ อ่า ในส่วนของ Windows ที่เราชอบใช้งานกันนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Android นะครับ ก็ชี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ อ่า Raspberry Pi นะครับ ต่อมานะครับ อ่า อุปกรณ์ที่สามารถช่วยเราได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือในส่วนของเราเตอร์นะครับ หากเราไม่อยากเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้นะครับ ไม่อยากเปิดบอร์ด Raspberry Pi ไม่อยากเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้นะครับ เราก็สามารถใช้ในส่วนของเราเตอร์ก็ได้นะครับ เนื่องจาก อ่า เราเตอร์ในปัจจุบันนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องเปิดออนไลน์ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด อยู่แล้วใช่ไหมครับ โดยเราเตอร์ที่เราชอบใช้กันในยุคปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นเราเตอร์ MikroTik นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการตั้งค่าเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่านะครับ เราก็จะต้องเลือกรูปแบบที่เราจะใช้ในการชี้ ไอ พี นะครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยาก ใช้ Windows ก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากในปัจจุบันเราใช้ Windows กันง่ายดายอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเลือกเป็น Windows จี ยู ไอ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาเลือกในการ choose โดเมนนะครับ ว่าเราจะเลือกโดเมนไหนในการตั้งค่านะครับ อ่า ผมจะเลือกโดเมนที่ผมสร้างมาเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้ว อ่า มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า เขาจะมีขั้นตอนและวิธีการติดตั้งให้กับเรานะครับ อย่างเช่น ไปให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ตัวติดตั้งมานะครับ อ่า ให้เราใส่โดเมน ใส่รหัสผ่านนะครับ อ่า อย่างที่เขาได้เซ็นเซอร์ไว้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนเขาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น อ่า Windows Linux ก็มีนะครับ ก็ อ่า ก็ให้เพื่อนไปเลือกดูนะครับ อย่างเช่น ระบบปฏิบัติการ Ubuntu ก็จะเป็น Linux จี ยู ไอ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเลือกการติดตั้งได้เลยนะครับ อ่า ก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ ในส่วนของเราเตอร์ก็มีนะครับ อย่างเช่น MikroTik นะครับ อ่า แล้วก็ไปทำการอัปเดตในส่วนของสคริปต์ MikroTik นั่นเองนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ไปดูนะครับ ว่าเราอยากใช้ อ่า อุปกรณ์ที่ช่วยในการชี้ ไอ พี ทางบ้านเราให้กับผู้ให้บริการที่เป็น Duck DNS แบบนี้นะครับ เราจะใช้อะไรได้สะดวกนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากใช้ dns free นะครับ และดีในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ อ่า และอันนี้ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการติดตั้งคร่าวๆนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากเห็นการติดตั้งนะครับของ อ่า Duck DNS นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าและคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาทำการตั้งค่าในส่วนต่างๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆดูนั่นเองนะครับ อ่า หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ ก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ